ไปสวดมนต์บูชาพระรัตนตรายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปไอทุกคนตั้งใจนั่งหลับตาจเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายสบาย ลับตาเบาเบาพอสบายสบายผ่อ,อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวรู้สึกสบายต้องสบาย ทิ้งทุก,ยอ,ยทกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวย้ายใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนียวไป่รังเรื่องอะไรนะจ๊ะทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างดี ทำใจสใสๆใจสบายๆหาจุดสบายให้เจอนะจ๊ะสบายทังแต่ปิดเลือดตาผ่อนคลายอย่งร่างกาย ใจใสบายสบายหาจุดสบายตรงนี้ให้เจอก่อนอย่ามองข้ามไปนะลูกนะจุดสบายคือจุดที่เรานั่งแล้วเราไม่อยากเลิอกอยากอยู่กับอารมณ์นี้ไปนานนะ โดยไม่อิ่มไม่เบื่อสบายตรงไหนเอาตรงนั้นไปก่อนแาะเรารู้ว่าจุดสุดท้ายจะต้องมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดไนั้นสบายตรงไหนเอาตรงนั้นไปก่อน เราหาจุดสบายเจอมันจะทำให้เรามีอารมณ์อยากนั่งไปนั่นๆอยากห้ใจเลยอ,อยู่กับเนื้อกับตัวไม่อยากจะไปคิดเรื่องอะไรเลยอยากจะอยู่กับตัวเอง นั่นสบายตรงไหนก็เอาตุงนั้นก่อนอาจจะอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งร่างกายของเราเช่นกัางหน้าเราหรือภายในตัวของเราตามฐานต่างๆท,ท,ที่เราคุ้นเคย สบายตรงไหนเอาตรงนั้นไปก่อนนะลูกนะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะจ๊ะเพื่อให้ใจของเราพร้อมพร้อมที่จะนึกถึงดวงใสๆหรือองค์พระใสๆที่กลางกายถ้าเรายังไม่พร้อมนะเป็นนึกแนละ้วมันจะตึงมันจะเกระเลง เบื่อจะนั่งได้ไม่นานเท่าไหร่แต่ถ้าเรามีความพร้อมเพราะเราได้อารมณ์สบายมันก็อยากจะนึกถึงดวงหรือองค์พระอยู่ที่กลางกายมันมีอารมณ์อยากจะนึก เพราะฉะนั้นอย่าฟังผ่านอย่ามองข้ามปาะลุ่มน,นะที่เราเสียเวลากัามนานๆพอเราหาตรงนี้ก็ไม่เจอใจยังไม่พร้อมเลยจะน้อมไว้ตรงกลางนึกภาพเลยเนี่ยมันจะตึง ราได้อารมณ์สบายจริงๆแล้วก็ความพร้อมก็จะเกิดขึ้นจะนึกน้อมอะไรมันองง่ายฉันทะมันก็จะเกิดขึ้นสติสบายก็จะเกิดขึ้นอย่างง่ายๆและอย่างสม่ำเสม,มอเอง อารมณ์สบายคือทางสายกลางนั่นเองที่ไม่ใหญ่สายตึงหรือสายหย่อนสายตึงคือมีสติเพ่งเกินใบเนี่ยสายหย่อนคือสบายเกินไปันปล่อยหลับหรือฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น ถ้าสบายจริงๆเนี่ยใจมันจะนิ่งๆนุ่มๆและอยู่กับเราได้นานๆอีกทั้งเราพึงพอใจแล้วก็ชอบอารมณ์นี้พอเราได้อารมณ์นี้อารมณ์ก็ง่ายหมดแล้วพอใจสบายบุนเก่าก็จะได้ช่อง ส่งผลก็มาภายในตัวเราได้แสงสว่างก็จะได้ช่องเข้ามาภายในความสุขก็จะได้ช่องเข้ามาความบริสุทธิ์ก็ได้ช่องเข้ามาธรรมะก็ได้ช่องเข้ามา ไม่วจะเป็นดวงใสๆกายภายในใหรือองค์พระจะได้จ่องเข้ามาตอนที่เราสบายเพราะฉะนั้นต้องหมันฝึกตรงนี้ให้คุ้นเคยและจนชินจนเรายอมรอับวอันนี้คืออารมณ์สบายที่เหมาะสำหรับเรา หลังจากนั้นก็ฝึกซ้ำๆไปเรื่อยๆมันสังเกตว่าทำอย่างไรเราถึงจะได้อารมณ์นี้เราเผล้อไปทำอย่างไรอารมณ์นี้ถึงหลุดจากใจของเราสังเกตแล้วเรก็ปรับลงแก้ไขพร้อมจะเริ่มต้นใหม่อย่างง,ง่ายๆเซตซีโลใหม่ เริ่มวนใหม่อย่างง่ายๆณจุดสบายไม่ว่าจะนอกตัวในตัวหรือกลางตัวอีกทั้งทุกวันทุกคืนจะต้องมันถามตัวเองอยู่เสมอว่าตอนนี้ ใจเราอยู่ที่ไหนใกล้ตัวใกล้ตัวหรือกลางตัวเมื่อเราตอบได้ว่าใจเราอยู่ตรงไหนแล้วก็ปรับให้เข้าสู่สภาวะอารมณ์สบายดังกล่าวเดี๋ยวใจก็จะกลับเข้ามาสู่จุดที่ตั้งดังเดิม ดูลักวิชาที่จะทำให้ทุกสิ่งดังกล่าวได้ช่องเข้ามาถ่ายความสุขความบริสุทธิ์ความสว่างดวงใสกายใสองค์พระใสจะได้ช่องเข้ามาในตอนนี้ ถ้าโล,ลกจะมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจอิ่มอกอิ่มใจเบิกบานใจสร้างบาร,รมีก็จะสร้างบาร,รมีอย่างมีความสุขเราขัดสนุกต่อการสร้างบาร,รมีไม่ว่าเราจะมีภารก,กิจอยากที่เราได้รับมอบหมยภารก,กิจอะไรก็ตามเราจะมีอารมณ์ ดวงปัญญามีวิธีการที่อยากจะทำสิ่งนั้นให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีความสุขทุกๆภารกิจภารการิจกระจิดใจมันจะไปด้วยกันอย่างเป็นปลายตามธรรมชาติมันเราหายใจเข้าออกโดยที่เราไม่ต้องรู้ถึกได้อย่างง่ายๆสบายๆ วันเวลาก็ได้เกลืนกินความแข็งแรงร่างกายกรูกรูไปหมดทุกคนโวมทั้งหลวงพ่อด้วย,เ,ยเพราะนั้นวันเวลาที่เหลืออยู่นี้นจะต้องหาจุดสบายนยให้เจอเพื่อนำไปสู่ธรรมะภายใน ทุกๆภารกิจโลกก็จะทำอย่างมีความสุขและสนุกสนานบุญบันเทิงประกอบด้วยสติปัญญามีความสุขสดชื่นตลอดปิติและกา็ภาคภูมิใจในทุกสิ่งที่เราได้ทำ